เวลาเรียกก็ตอบหน่อยอ่ะเดี๋ยวเนื่องจาก
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เขากำลังเฟ้นหานักพากย์กันอยู่เดี๋ยวปูเข้าเรื่องเลยปะเนี่ยปูเข้าเรื่องเลยปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยจริงเหรอเนี่
ทำไมมันดูยิ่งใหญ่ไม่รอพี่คัน
ปูเลย
ย
ดาเลยล่ะ
ปูเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเรียกว่า
อ๋อ
ช่วงนี้เขากำลังเฟ้นหานักพากย์กันอยู่เขาเรียกว่าเอ๊ะการจะเป็นนักพากย์เนี่ยควรจะเป็นแบบไหนเขาบอกการจะเป็นนักพากย์เนี่ยควรที่จะมีจิตวิญญาณของการพากย์เนี่ยอย่างอย่างพวกเราเนี่ยใครใครพออยากสมัครเป็นนักพากย์ไหมฮะ
ทุกคนต้องผ่านร้อยกันทั้งนั้นคุณไซเฟอร์ผมใช้ไนโตรเจนหายใจจริงดิรู้นิดเดียวโอ
อ่า เอ้ย
อ่ะ
เคน่าเอาไปวาดดีนะ
ก็อยากค่ะก็อยาก
วาดเลยวาดเลยแล้วแต่เลยคุณเลขสาม
อ่ะ แสดงว่าทุกคนทุกคนอยากเป็นนักพากย์ใช่ไหมนี่ผมมีโจทย์ง่ายๆให้พวกคุณเล่นกัน
อ่าฮะ
อ่ามีโจทย์ง่ายๆให้เล่นกันพูดแค่ประโยคประโยคสำคัญประโยคหนึ่งแค่นั้นเองของแต่ละคนจะได้บทไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่าจะได้บทไม่เหมือนกันจะได้ประโยคไม่เหมือนกันดังนั้นเวลาพูดให้พูดแค่เฉพาะอ่าพาดหัวข่าวด้านบน
อ่า
พาดหัวบทด้านบนเท่านั้นอ่าอ่ามีสามคนก็ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวในเรื่องเดี๋ยวคุณอัปเกรดตัวเองดีกว่าคุณคันดะอัปเกรดขึ้นมาเป็นพระเอกดีกว่า
โอ้ยตายแล้ว
อ่า
ตายแล้วโอ้ยสงสัยน้ำท่วมฟ้าปลากินดาวข้าวกินคนรถยนต์วิ่งบนหลังคาแน่เลยได้เป็นพระเอกเนี่ย
คันคันดะ
ไม่นะ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคันดะเป็นพระเอกคันดะเป็นพระเอกแล้วข้าวผัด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 เป็น
อ่า นางอิชา
เป็นแม่ดีกว่า
อ๋อ
ข้าวผัดเป็นแม่
อ่าเสียงเสียงต้องใหญ่ๆมีอายุนะข้าวผัดนะ
ข้าวผัดเป็นแม่เป็นแม่ที่แบบเป็นแม่ที่แบบ
ค่ะจะพยายามนะคะ
เป็นแม่นะเป็นแม่เป็นแม่ส่วนไอกิเนี่ยไอกิเป็นเป็นนางเอก
อ่า
เอ๊ะ
เป็นนางเอกเป็นนางเอกอ่าเรื่องนี้ขอแบบว่าขอแบบให้มันมีความสนุกสนานขอให้มีเขาเรียกอะไรความสนุกสนานหน่อยสมมุติว่านี่เป็นฉากฉากอ่าท้องทุ่งนา
อือฮึ
อ่านี่เป็นท้องทุ่งนาป่าสีเขียวท้องทุ่งนาป่าสีเขียวอ่ะฉากแรกเปิดตัวมาด้วยพระเอกครับในขณะนั้นเองพระเอกกำลังเดินไปที่ตามท้องทุ่งนาเดินไปเจอควายลูบหัวควายแล้วบ่นรำพึงรำพันกับควายขึ้นมาว่าอ่ะ
สลดเที่ยสลดเที่ยแห่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัวอ่ะได้ยัง
เรียกเป็นเรียน
จากนั้นจากนั้นจากนั้นนางเอกกำลังเห็นพระเอกกำลังลูบหัวควายอยู่ก็เลยเดินเข้าไปหาพระเอกพร้อมกับกระซิบข้างหูเบาๆขึ้นมาว่าเออเมื่อกี้เลย
ศึกใจเลือดสยองน้องยิงพี่หน้าหลุมพ่อ
หลังจากนั้นแม่เห็นทั้งคู่แม่ทนเห็นทั้งคู่ไม่ได้แม่เดินเข้ามาพูดกับลูกลูกชายว่า
ไอเหลื่อมงับจูหนุ่มจ้าโปรดจากคอหาน
ได้ยิน
สุดยอดเลยอะสุดยอดเลยอะ
ชอบอ่ะ
สุดยอดเลย
เนี่ย แหมเขาเรียกว่าวางบทมาเป๊ะจริง
สุดยอดเลยอ่ะ
พระเอกทนไม่ได้ เลยพูดกับแม่ไปว่า
เลยเหรอ
ๆสลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัว
นางเอกจึงช่วยพระเอกพูดขึ้นมาอีกว่า
ศึกสายเลือดสยองน้องหญิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อ
แม่ทนไม่ได้ แม่เลยพูดซ้ำขึ้นมา
แต่ว่าไอ้เหลือมนะงับจู่หนุ่มจักเราจากคอห่านนะ
ถ้าได้ยินเสียงโคมนี่คือไม้ร่วงลงไปแล้ว โอเคตั้งสติแบบ
อ่า
ที่ปิดไปนี่ก็คือไปขำตัวเองอยู่
เปลี่ยน ไม่เอาดีกว่า มัน ถ้ามันเป็นหนังตลกเกินไป เอาเป็นหนังเศร้าดีกว่า
ดราม่าแล้วใช่ไหมคะ
หนังเศร้า หนังเศร้า หนังเศร้าแบบ drama เลย แบบดึง drama แบบ เดือด คือมันต้องเศร้ามาก ๆ เลย พระเอกก็เศร้า นางเอกก็เศร้า แม่ก็เศร้า เศร้าไปหมดเลยทุกอย่าง
อืมโอเค
เป็นชีวิตรันทดครับ
ต้องร้องไห้ด้วยใช่ไหม
ฉากมาเปิด อา
อ่า
ฉากเปิดมาที่กองขยะก่อน
อืม
กองขยะด้วยนะ
ฉากเปิดมาอยู่ที่กองขยะ พระเอกกำลังเดินหาเศษอาหาร เพื่อจะไปประทังชีวิต และเลี้ยงนางเอกด้วย กำลังเดินไปตามท่อเทศบาล เขี่ยตามท่อเทศบาล แล้วบ่นพึมพำกับตัวเองขึ้นมาว่า
สลดเฮีย แห่เทศศพพ่อเท่าไม่เท่านับสิบตัว
นางเอกซึ่งขับรถผ่านมาเห็น จึงเข้าไปพูดกับพระเอกว่า
ศึกสายเลือดสยองน้องหญิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อ
แม่เห็นลูกต้องลำบากตรากตรำ จึงเข้าไปพูดกับลูกว่า
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจักโผล่จากคอห่าน
ตัวพ่อ เอ๊ย ตัว พ่อไม่มีนี่หว่า ตัวลูกชายเห็นแม่พู เห็นแม่พูดด้วยความโศกเศร้า เขาจึงตอบกลับแม่ไปว่า
สลดเฮีย แม่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัว
ตัวแม่ก็ทนไม่ได้ จึงพูดกับลูกไปว่า
โถลูกเอ้ยไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจักโผล่จากคอห่าน
หลัง หลังจากที่ได้ยินแม่กับลูกคุยกัน ตัวนางเอกทนไม่ได้ เลยเข้าไป เลยเข้าไปพูดว่า
ศึกสายเลือดสยองน้องหญิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อค่ะ
แม่จึงบอกกับนางเอกไปว่า
ไอ้เหลือมน่ะมันงับจูหนุ่มจักโผล่จากคอห่าน
ลูกชายทนไม่ได้จึงปลอบแม่ไป
สลดเฮีย แห่แท้ศพพ่อหัวนับสิบตัว
ถ้าดูชอบอ่ะ
ตาควายมาก
ถ้าดูชอบใจอ่ะ
เอาแบบ ไม่ได้แล้วเศร้าเศร้าเกินไปหนังมันจะ หนังมันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไรเพิ่มความแอกชันเข้ามาหน่อยดีกว่า
เอา
เพิ่มความแอกชันเข้าไปหน่อย
แอคชั่นเลยนะคะ
แบบให้มันดูให้มันดูโหดๆขึ้นนิดหนึ่ง
แอคชั่น
แอคชั่นด้วยว่ะ
ให้มันดูโหดๆ
คอมเมนต์คุณหมายเลขสามสุดจัด
ให้มันดูโหดๆ ให้มันดู ให้มันดูแบบโมโหหน่อยอะให้มันดูแบบเฮ้ยงานพากย์มันต้องแบบดูโมโหขึ้นมาหน่อยมันดูแบบเกรี้ยวกราดขึ้นมานิดหนึ่งแบบ ให้มันดูสู้กันหน่อย ฉากแรกครับ ฉากแรก ในโกดัง ในโกดังในโกดัง ฉากนี้เกิดขึ้นในโกดัง มีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งโผล่ขึ้นมาเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบจู่ๆเขามายืนโผล่ในโกดังเขามองทางไปทางซ้ายเขาแลไปทางขวาเขาจึงตะโกนดังๆขึ้นมาว่า
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเฒ่านับสิบตัว
หลังจากนั้น มีหญิงสาวนางหนึ่ง ที่กำลังโดนจับตัว ตะโกนร้องเรียกให้เขาช่วย
ศึกสายเลือดน้องยิงพี่นั่นหลุมฝังศพพ่อ
เขาจึงตะโกนบอกผู้หญิงคนนั้นไปว่า
ผู้ชายใช่ไหมโอเค
เออ
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อหัวเท่านับสิบตัว
ผู้หญิงก็ไม่ยอมจึงตะโกนบอกเขามาว่า
ศึกสายเลือดสยองน้องยิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อค่ะ
พระเอก ทนเห็นนางเอกอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ จึงตะโกนลั่นไปว่า
เฮ้ยสลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเฒ่านับสิบตัว
นางเอกรำคาญที่พระเอกมัวแต่ตะโกนใส่เขาจึงตะโกนกลับไปว่า
ก็บอกว่าศึกสายเลือดสยองน้องยิงพี่ไงโว้ยหน้าหลุมฝังศพพ่อ
หลังจากนั้นเจสี่ผู้มีความโหด มีความโหดเหี้ยมมีความโหดร้ายมีความชั่วมีความระยำในตัวได้โผล่ตัวออกมาที่หลังจาก ได้โผล่ตัวออกมาเจสี่จึงตะโกนพูดกับพระเอกขึ้นไปว่า
ไอ้เหลือม งับจูหนุ่มจ้าโลจะคอหาน
พระเอกทนไม่ได้จึงตะโกนด่าเจสี่
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเฒ่านับสิบตัว
เจสี่ ทนกับความ ความชั่วร้ายความความหยิ่งผยองของพระเอกไม่ได้ จึงใช้ปืนจี้ไปที่นางเอกแล้วพูดกับพระเอกไปว่า
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจ้าโผล่จากคอหาน
หน้าเจสี่ร้อยเข้ามาเลย
ชอบ นางเอกจึงขอร้องจึงขอร้องเจสี่
ศึกสายเลือดสยองน้องยิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อ
เจสี่จึงด่านางเอกไป
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจ้าโผล่จากคอหัน
<laughs> พระเอก พระเอกทนไม่ได้ พระเอกเห็นนางเอกโดนด่าทนไม่ได้ พระเอกจึง จึงด่าเจ๊สี่กลับไป
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัว
นางเอก นางเอกเห็นพระเอกช่วยเต็มที่ นางเอกจึงหันไปด่าเจ๊สี่บ้าง
ศึกสายเลือดสยอง น้องหญิงพี่ หน้าหลุมฝังศพพ่อ
เจสี่รับไม่ได้กับที่ตัวเองโดนลุมด่า จึงด่าทั้งสองคนกลับไปว่า
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจ๊ากโผล่จากคอหาน
หลังจากภาพเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ทำให้พวกเขาทั้งสามคนรู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อนล้า รู้สึกท้อแท้กับการต้องมาตะโกนด่ากัน ทั้งคู่ ทั้งหมดทั้งสามคน จึงค่อยๆหมดแรง พระเอกจึงกระซิบพูดข้างหูเจ๊สี่เบาๆขึ้นมาว่า
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัว
เจ๊สี่รู้สึกจั๊กจี้ที่หู รู้สึกร้าวระบมไปทั้งตัว รู้สึกเสียวซ่านไปทั้ง ไปทั้งร่างกาย หลังจากที่พระเอกได้กระซิบข้างหู เจ๊สี่จึงพูดด้วยเสียงกระเส่าขึ้นมาว่า
ไอ้เหลือมงับจู
เชี่ยไม่มีกระเป๋าด้วย
หนุ่มเจ้าโผล่จากคอหาน
นางเอกได้ยินทั้งคู่เสียงกระเส่าขนาดนั้น นางเอกก็เริ่มรับ รับฟังไม่ไหว นางเอกจึงกระเส่าเสียงขึ้นมาเหมือนกันว่า
ศึกสายเลือดสยอง น้องหญิงพี่ หน้าหลุมฝังศพ
นางเอกต้องเสียงกระเส่ากว่านี้
กระสอบกันนี่อีกเหรอ
นางเอกทนไม่ไหว
ปวดเยอะแล้วเดี๋ยวก่อน
นางเอกต้องเสียง เอาเสียงเหมือนตอนปวดเยี่ยวเลย เสียงเหมือนตอนปวดฉี่
ไอ้มันปวดจริงก็แรกกะว่าเออจะพิมพ์ว่าเออไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เหมือนกำลังฉี่จะแตก เอาเสียงแบบเซ็กซี่มาก เหมือนกำลังฉี่จะแตกเลย
เดี๋ยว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 
ช็อก
พอโดนจับมานั่งไง โดนจับนั่งมานานไง
อ่า เร็วเร็วเร็ว
ศึกสายเลือดสยอง
โดนจับนั่งมานานไง
น้องหญิงพี่ หน้าหลุมฝังศพพ่อค่ะ
พระเอกเริ่มมีอารมณ์ขึ้นมา พระเอกลูบไล้ไปตามตัวของนางเอก แล้วพูดเสียงกระเส่ากระเส่าขึ้นมาเหมือนกันว่า
โอ้โห
ไปห้องน้ำแป๊บ
โอเคสลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัว
มันต้องกระเส่ากว่านี้ พระเอกต้องกระเส่ากว่านี้
แป๊บนึงนะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พระเอกต้องกระเส่ากว่านี้
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเท่านับสิบตัว
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เจสี่ทนไม่ได้ เจสี่ลงไปลูบไล้ตัวพระเอกตามนั้น เจสี่ เจสี่ลงไปลูบไล้ตัวนางเอก เอ้ย ไม่ใช่ นางเอกไม่อยู่ นางเอกไปฉี่ เจสี่ เจสี่ลงไปลูบไล้
กูจะบินไหมเนี่ยช่องกูเนี่ย
ลงไปลูบไล้ตัวพระเอก แล้วพูดเสียงกระเส่ากว่าเดิมอีก กระเส่าขึ้นมา
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจ้าโผล่จากคอหาน
ทำไมเหมือนปอบ ทำไมเสียง
เหมือน
ทำไมเสียง
กำลังคิดอยู่
พี่ชายหนูทำไงอะ
ทำไมทำพระเอกนึกขึ้นได้ เสียงเจสี่เหมือนเหมือนอยู่ในแดนสนธยายังไงอย่างนั้น เสียงเจสี่น่ากลัวขึ้นทุกทีทำให้พระเอกสะบัดสะบั้นอารมณ์ พระเอกจึงตะโกนด่าเจสี่ไปทันที
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเฒ่านับสิบตัว
แต่เจสี่อารมณ์ยังค้างอยู่ เสียงกระเส่าต่อเนื่อง
<laughs> ข้าวผัดจังไฟเตอร์
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจ้าโผล่จากคอน
พระเอก พระเอกด่า พระเอกด่าต่อไป พระเอกด่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค
โอ้ตายละขาดตกล่องช้างตกท้องช้าง ตกท้องช้าง
เออแล้วก็ได้ใช่ไหมโอเคสลดเฮียแห่แท้พ่อศพพ่อเฒ่านับสิบตัว
ด่าแบบไม่ยิ้มเลย แบบไม่ยิ้มเลยนี่ผมรู้ว่าคุณพูดไปยิ้มไป ต้องไม่ยิ้มเลย คุณต้องไม่ยิ้ม คุณต้องด่าไป
สลดเฮียแห่แท้ศพพ่อเฒ่านับสิบตัว
แต่เจสี่ เจสี่ยิ่งยิ่งโดนด่า อารมณ์ยิ่งมา เจสี่อารมณ์พอโดนด่าอารมณ์ยิ่งมา ยิ่งพุ่งปี๊ด อารมณ์ยิ่งพุ่งปี๊ด ยิ่งทำให้รู้สึกว่าต้องการผู้ชายคนนี้มากขึ้น รู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว ซาบซ่านไปทั้งร่างกาย
ทำไมกูกลัววะเนี่ย
ไอ้เหลือมงับจูหนุ่มจ้าโผล่จากคอหัน
ย่านัวสวัสดีจ้าเอาเป็นขอโทษค่ะ
นางเอก
<laughs> เห็นเพื่อนในแชทกันด่า
นางเอก นางเอกรับไม่ได้ นางเอก นางเอกรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางเอกเห็น เห็น เห็นเจสี่ เห็นเจสี่มีอารมณ์ ที่จะมีอารมณ์หวั่นไหวกับพระเอกขึ้นมา ตอนนี้นางเอกก็เริ่มหวั่นไหวกับ กับเสียงของเจสี่ขึ้นมาบ้าง
เอ๊ะต้องเออ <laughs> เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ
พอนางเอก
ทำไมบทนี้มันนานจังวะ
รู้สึกหวั่นไหว
บทยาวจังเลยกัน
อืม
รู้สึกหวั่นไหวกับเสียงของเจสี่มาก พอเริ่มพอเริ่มหวั่นไหว
ต้องกระเสาใช่ไหม
จึง จึงด่าพระเอกออกไป
<laughs> อ๋อศึกสายเลือดสยองน้องยิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อ
หันไปยิ้มหวานกับเจสี่ หันไปยิ้มหวานกับเจสี่ แล้วพูดเสียงกระเส่ากระเส่าใส่เจสี่ว่า
ศึกสายเลือดสยองน้องยิงพี่หน้าหลุมฝังศพพ่อ
เจสี่ไม่ชอบแบบนี้ เจสี่ เจสี่ด่านางเอกทันที
ไอ้ไอ้เหลือมจังไอ้เหลือมเนี่ยมันงับจูหนุ่มจ้าโผล่จากคอหันลิ้นพันเลยเห็นไหมเนี่ย
พอพอ
พอเถอะ
เออเออเอออันนี้สาธิตประมาณนี้ประมาณ
อันนี้สาธิตเหรอเนี่ย
พอเถอะ
เออก็ประมาณนี้อันนี้ของคุณ Noname ที่เตรียมมาใช่ไหมโอเคอาจจะแชทนิดนึงนะ
อันนี้สาธิต
แชทไหลเป็นไฟเลย
ข้ามของ ข้ามของไอไปได้เลยไอคงไม่มีเรื่องขนาดนี้